ามสองไป
พ่อจับอยู่ ปล่อยมือ
ไปมือสิ
ไหนพ่อปล่อยมือ
ปล่อยมือหนึ่งสองสามอาจจับหน้าอก
สวัสดีครับ ผมวันนี้ผมมาออกกำลังกายแล้วก็พาน้องผมมาด้วยครับ
พาน้องมาเล่นสไลเดอร์ครับ
พาน้องมาเล่นสไลเดอร์
อืม
แม่แม่มา
เขาทำเครื่องเล่นใหม่
มาทำเครื่องเล่นหน่อย
ในหมู่บ้าน
นี่
น้องจะชอบไหม
จะลงกันไหนกล้าเปล่า
เอาไหวเปล่า
ขึ้นเลย
รู้ไหมน้ำหนักเท่าไหร่นะ
เอาเอาเอาฮึบเอาฮึบ
นะปล่อยขาปล่อยขาปล่อย
ไป
ปล่อยขา
ก็ปล่อยขานี่ไง
ก็
เอาลงมาที่ข้างหน้ามาพ่อจับมา
เหมือนน้าน้อยออกกำลังกายขาเลยตอนเนี้ย
ออดี้เอาก้ามาดูพี่ออดี้ดิ
อาจารย์ให้กล้านั่งนี่
โอ้
โอ้น้องบิว ลงมาสิลูก
น้องบิว เหมือนเหมือนเพอร์ดี้นั่งกับน้าน้อย
นี่มันเล่นอันนี้อะไรสุดยอดแล้วลูก มันก็เหมือนนกกู้
ไหนจ้าเอ๋แกว่งแล้วก็หัวพิง แล้วเดี๋ยวก็หลับกัน จับดิลูกจับดิกล้าจับ
ไม่นะ
กลัวอีก
ไม่กลัว
กลัวทุกอย่างเลย
นี่ดูดิก้าวตามมานี่แล้วสไลเดอร์แล้ว
อ่ะสไลเดอร์ให้น้องให้น้องดู พี่ออดี้ทำสไลเดอร์ให้น้องดูหน่อย ไม่เอาไม่ไม่ไปอุโมงค์แล้วเหรอ อ่ะสไลด์
เรา สไลเดอร์เรานี่เห็นไหม
อ่ะเร็วน้องขึ้นเร็วน้องขึ้นเร็ว
กลับมานี่เร็วคือมัน
น้องขึ้นเร็ว
เอากล้าขึ้นทางนี้บันไดขึ้นบันไดลูกขึ้นบันได ขึ้นบันได
บันไดตรงนั้นลูก
พี่ขึ้นนี้ไม่ได้ขึ้นบันไดสิลูก
ตรงนี้เหรอ
ออดี้ออดี้ขา ลงให้มันถูกวิธีน้องจะได้ทำตาม
ตรงนั้นแหละลูกขึ้นไป
ขึ้นไปแล้วก็สไลด์เลย ไม่เป็นไรลูกมันเล็กตั้งแต่มันไม่มันไม่สูงลูก มันไม่สูงมันไม่สูง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะค่ะค่ะอย่าตรงนี้ไม่ได้นะได้
พาน้องไปทางอุโมงค์อีก
ไม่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 เดี๋ยวเขาเข้าไปนะ
มานี่
เอาขาลง เอาขาลงก้าวขาลงลูก
เอาขาลงมาลูก เอาขาลงมา
ทำไมใครกินอะไรแล้วทิ้งตรงนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ย
อ่ะก้าหันมาตรงนี้เดี๋ยวพี่ได้ลงไปก่อน เดี๋ยวพี่
มาไปตรงโน้นไปตรงโน้น
มาเร็วอ่ะ ให้น้องให้น้องไอ้นี่ก่อนลูก
มา
อ่ะเร็ววิว เร็ว เร็วน้องมาเร็วน้องตามมาพี่รอก่อนน้องก่อน
เอา
เนาะพี่รอน้องก่อนเอาเร็ววิว
ปล่อยเลยปล่อยมือ ปล่อยมือ
สามสองไป
พ่อจับอยู่ ปล่อยมือ
ไปมือสิ
ไหนพ่อปล่อยมือ
ปล่อยมือหนึ่งสองสามอ่ะจับหน้าอก จับหน้าอก
เฮ้ย
จะได้ไม่กลัวไม่ต้องให้เขาหัดจับอย่างนี้ จะได้รู้สึกรู้สึกรู้สึกดีหน่อย
เอาแค่ทำอย่างนี้ ไม่ทำอย่างนี้เอามือจับหลังๆมันต้องเอามือจับอย่างนี้แหละตรงนี้ได้
เออเอาแล้วดิเอาหมวกไปไว้ไหนคะลูกไหนจ้าเอ๋
อยู่ตรงนู้นน่ะ
อ่ะนั่งชิงช้าวะก้าวนั่งชิงช้าไหมลูก
ไอ้ที่อยู่ไหนอ่ะ
เราไปซอยนี้ไม่ได้เหรอ
นู่น ก็ไปโผล่ซอยนู้นมั้งไม่รู้เหมือนกัน
เอาตรงนี้อีก
อ่า ตรงนี้อีกตรงนี้อีกขึ้นบันไดลูกขึ้นบันไดอ๋อพี่ออดี้น้องจะมาตรงนี้อีกค่ะ
นี่ไปแล้ว
นะคราวนี้จะกล้าไหมลองดูดิ เร็วฝึกให้น้องกล้าๆเร็ว
ก็จะจะลงตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ลูกตรงนี้ ตรงนั้นตรงนี้ยังไม่ได้เลยจะไปตรงเอาดิเอาเอาก้าเอาก้าจับอย่างนี้เอาก้าจับอย่างนี้
อ่ะจับมือกอดอก ไม่ไม่ทำแบบนั้น
เอาก้าทำอย่างนี้
เอาขาลงมา
เอาขาลงมาแล้วก้าก้าจับหน้าอกก้าจับหน้าอกเร็ว
ไหนมานี่มาแม่ช่วยมาก้ามานี่แม่ช่วยลูกมา หืม
อ่ะแล้วจับหน้าอกอ่ะจับแล้วก็เอาก้นก้นมา
หน้าอกลูกไปนะ Are you ready
หนึ่งสองวิ
เหนื่อยไหม
วเก่งมากค่ะ
เอาอีกเป้า เอาอีกเป้า เอาอีกไหมลูก ไป
อะไร
อยู่ข้างหน้าก็ได้เนี่ยนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่อย่างนั้นแหละ น่าจะหมุนตรงนี้เฮ้
ช่วย
ย
มองไม่ได้โอ้
กี่รอบแล้ว
หลายรอบ
เขาให้เอาสลับขา เดี๋ยวลองสลับดูดิ
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยสลับขากัน สลับขากัน
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ปึ๊บหนึ่งสองสามอ่ะ ก็หยุดได้ อืม อึ๊บอึ๊บ <laughs> เร็วให้ให้ลงให้ลงให้ลง
เอาไม่ได้
ฮึบ ฮึบ
อ้าวไม่ได้เหรอ
ฮึบฮึบ
เฮ้ยเอ้ยเร็วกดกดกดเอาไว้กดเอาไว้ได้แล้ว
ฮะ ฮะ
อะไรนะ
กดได้ได้แล้ว
ออก้าได้แล้ว
โอ้
เอ้ยกด.